ครับผม ก็วันนี้นะฮะ ตามสัญญา ของ ใครสักคนหนึ่งที่อยากให้เรา ทำไอเนี้ย ก็ เขาบอกว่าเขาไม่ได้จ่าย เอ้ยเขาจ่ายแบบ เขาจ่ายเขาส่ง ก็เอ้ยเอาใหม่โอเคนี่เป็น มาม่าเกาหลีนะฮะต้องขอขอบคุณคุณจิรวัฒน์ คงเดชด้วยนะฮะที่ส่ง อะไรวะ มาม่าเนี่ยมาม่ามาให้เรา
ใช่เราส่งเลยค่ะ
ก็ เราไม่ได้ทำนานไงเขาบ่นที่โรงเรียนนะนี่คือเพื่อนของผมเอง โอเควันนี้เราจะมาให้คุณกิน
หิวอยู่
คุณทำกิน คุณทำกิน
อืม
คนนี้ชื่อทำโอเค ทำกินนะคุณทำกิน
ทำอะไร
โอเค ก็เดี๋ยว รอ เพราะว่าทำเนี่ยไม่เคยกินมาก่อนนะฮะผมนี่เคยกินแล้วดูคลิปเก่าได้คลิป
เกมแกล้งน้อง
แกล้งน้องนะฮะแกล้งน้องไปดูนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยว ขอตัวไปต้มมาม่ากันก่อน โอเค นะก็พอต้มมาม่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะให้คุณทำกินกันแล้ว ทำกินเผ็ดได้ไหม ได้สบายสบาย โอเค ไปดูกันเลย
น้ำพอ
เอาทำแกะซองเลย เฮ้ยเปิดแบบถ้าแกะได้ก็แกะ
แกะมันง่ายกว่านี่ เอา
ข้างในก็ทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะฮะว่าข้างในก็จะประกอบไปด้วยเส้นแล้วก็เครื่อง
รู้ดี
อย่างนี้นะฮะมี งากับสาหร่ายแล้วก็ซอสของมันนะฮะนี่เส้นไหนทำบอกว่าใหญ่ใหญ่จริงไหม
ใหญ่
เห็นไหม เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อน
ต้มมาใหญ่อยู่นี่
นี่คือการ วิธีทำให้น้ำเดือดทำไงรู้ไหม
ใช่ไหม
ต้องด่ามัน ไอ้ควาย ไอ้บ้าไอ้ควายฮะ
มันจะเดือดไหมเนี่ย จะเดือดไหม
เดี๋ยวเดือดเดี๋ยวเดือดไอ้ควายไอ้ดำเฮ้ยไอ้เงิน
เงิน
ไอ้อ้วนอย่างงี้นะฮะแต่มันจะเดือดนะฮะ นี่ก็ เริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้วเห็นไหมเห็นไหม เริ่มเดือดแล้วฮะเริ่มเดือดแล้ว
เดือดแล้วเดือดแล้ว
โอ้ เริ่มเดือดแล้วเห็นไหมฮะ นี่ โอเคเดี๋ยวรอดูกันเลย เราดูตอนน้ำเดือดนะฮะ มาดูกันเลยน้ำเดือดเป็นไง1 2 3พิงน้ำเดือดแล้วนะฮะตอนนี้ โอเค ใส่มาม่าได้เลยฮะ
ใช่อ่ะ
ไปเลย
ร้าน20ไทย
เอาผัด เนี่ยสับเยอะเกินอย่าสับเยอะเกิน
ทำมึงผัดดิ แกะให้ ใส่เลย
ใส่ซอสเลย
นี้มาม่าผัดเกาหลี
โอเคครับทำจะเป็นผู้กินนะฮะเอามนุษย์อีกแล้ว มนุษย์เนี่ย
คนฮะ
เออ
มันเหนียวมาก
คนนี่คน เออ โอเค
ได้แล้ว
กินเลย
เพราะไม่เผ็ดไม่เผ็ด
เมื่อกี้ท้าว่าอะไรนะ
ท้าว่า
ท้าว่า เห็นเขาบอกว่าคำแรกอุ๊ยไม่เผ็ดโอ้หวานเอาลองดู
นิดอย่านิดเดียว
ไม่เชื่อโอ้ยเอาเยอะๆเลย
เยอะเลย
อย่าเยอะเกินก็
เออนั่นแหละ
เออเอาสับด้วยนะสับก็ได้ มึงก็สับ ตักมาดิแล้วก็สับ
ทำมันไม่ทำตักขึ้นมาแล้วก็บีบกับช้อนบีบกับช้อน
เออนั่นแหละ
แล้วก็สับ
สีในกล้องอาจจะแบบ เหลืองๆเอาลองกินดู พูด อร่อย อร่อยฮะอร่อยโอเค แล้วหลังจากนั้นตอนกลืนแล้วบอกด้วยนะ รู้สึกยังไงรู้สึกไงอันนี้
ไม่รู้สึกเผ็ด
ไม่รู้สึกเผ็ดใช่ไหมตอนนี้โอเคไม่รู้สึกเผ็ด
อร่อย
เอาก็กลืนดิกลืน
ไม่กลืนแพ้
แพ้ยังไงกิน
ไม่ใช่
เอาเร็ว กลืนยัง รู้สึกไง ปกติใช่ไหมคำที่สองจัดไปหนู อยากกิน
ตอนนี้เริ่มนะ ท้องมันปวด
มาแล้ว
เราไม่เคยกินเลย
นี่คือครั้งแรกใช่ไหม โอเค หรือว่าผัดแล้วมันจะไม่เผ็ดวะ ไม่เผ็ดก่อนแล้วพวกเราค่อยตาม เนี่ย
จนกว่ามันจะเผ็ดมันก็หมดจานแล้วแน่นอน
เนี่ย
ไม่มันมากกว่า
มัน
ใช่ มันเพราะน้ำมันเนี่ย
กินต่อกินต่อ กินต่อไป
กินให้หมด
ใช่
ไม่ฆ่ากิน ออกไปเลย ออกไปแล้ว มันรู้สึกเหมือนเดิม กินเท่าไหร่ก็เหมือนเดิมเลย
กินไปดิ เพราะว่าเราผัดไง เราผัดไม่รู้ว่ามันจะ
หรือว่าลองให้ ชิมก็ได้ลองชิมดูว่ามันเหมือนเดิมเปล่า
เออ มีที่อยากจะลองกิน
เดี๋ยว ลองชิมก่อน
เฮ้ยถือดิถือ
อ่ะ รู้สึก
รู้สึกนะ เส้นมันจะแข็ง แข็งกว่าเดิมลองกินดู
เพราะผัดไง
ปกติเส้นมันจะนุ่ม
อืม
มันเส้นแข็ง
อืม
ความเผ็ดรู้สึกว่าเผ็ดน้อยลง
ไอเรื่องแข็งเรื่องอ่อนเราไม่รู้นะแต่ว่า มันไม่เผ็ด
เผ็ดไม่มาก
เผ็ดน้อยลง โอเคได้ข้อสรุปแล้วนะฮะ
มาผัด
การผัด ทำให้มาม่าเกาหลีเผ็ดน้อยลง
แต่กรอบ
และเส้นแข็ง โอเคสำหรับวันนี้ก็พวกเราก็ขอตัว
รอดด้วย
ลากันไปก่อน ไปแล้ว
I'm only one call away.